เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สาม กันยายน ที่สำนักงานเทศบาลเมืองบ้านทุ่ม ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พระครูวินัยธรชาญชัย โชติปัญโญ หรือหลวงปู่ยิ้ม เจ้าสำนักสงฆ์โนนกู่ บ้านโนนกู่ ตำบลสาวถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้ทำพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้งและปัจจัย แก่ญาติโยมที่ได้รับผลกระทบในช่วงเกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยมีนางทิติรัตน์ อุดมวรรณ นายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่ม พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษา สมาชิกเทศบาลเมืองบ้านทุ่ม พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมรับมอบ และมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า จำนวนกว่า ห้าสิบ คน มารอรับของยังชีพในครั้งนี้
วันนี้ก็มาทำบุญ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ให้ปัจจุปัจจัยโยมไปใช้ ช่วยเหลือจากหนักกลายเป็นเบาก็ขอให้วันนี้ ขอให้ทุกคนหายจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ทุกคนเจริญสุขเจริญชัยอยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลและนานเทอญ